เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ ก็มืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นพิธีกรผู้ช่วยด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับวันนี้จะเล่าถึงเรื่องของพระเดชพระคุณหลวงปู่เสากันตสีโลพระปรมาจารย์กรรมฐานผู้มีความเพียรเป็นเลิศ มีความสงบเสงี่ยม กิริยามารยาทอ่อนน้อมสุขุมพูดน้อย เป็นผู้ใฝ่ใจในธุดงควัตรหนักแน่นในพระธรรมวินัย ชอบวิเวกและไม่ติดถิ่นที่อยู่ ท่านเดินธุดงค์ไปหาวิเวกเจริญสมณธรรม ตามชายป่าดงพงเขาในที่ต่างๆทั้งในประเทศไทยและประเทศลาว เมื่อปีพุทธศักราช 2434 ถึง 36 หลวงปู่เสาได้ธุดงค์ผ่านหมู่บ้านคำบงอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานี ได้เทศนาสั่งสอนท่านพระอาจารย์มั่นสมัยยังเป็นฆราวาส จนเกิดศรัทธาเลื่อมใสติดตามออกบวช และจุดนี้เป็นความยิ่งใหญ่ของวงพระกรรมฐานตราบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน วงพระกรรมฐานจึงขนานนามพระอาจารย์เสาว่า พระปรมาจารย์กรรมฐาน คราวหนึ่งในปีพุทธศักราช 2480 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ท่านจำพรรษาที่วัดป่าบ้านขาโคม เจ้าจอมมารดาทับทิมมีศรัทธานำพระป่ามาทอดถวาย และนิมนต์ท่านขึ้นแสดงธรรม ท่านขึ้นธรรมาสน์ตั้งนะโมสามจบและกล่าวเทศนาเพียงบทธรรมสั้นๆว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็จบลงด้วยคำว่าเอวังท่านก็ก้าวลงจากธรรมาสน์ไปอย่างสบาย หลวงปู่เสาเกิดวันจันทร์แรม 14 ค่ำเดือนยี่ปีระกา ตรงกับวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2404 ที่บ้านขาโคมตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายทาและนางโม่ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน5 คน พระอาจารย์เสาได้เข้าไปพำนักรับใช้เป็นศิษย์วัดใต้ตั้งแต่อายุ 12 ปี พออายุ 15 ปีท่านก็บัพชาเป็นสามเณรที่วัดใต้อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในคณะมหานิกาย ปีพุทธศักราช 2422 ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดใหญ่ พระเจ้าองค์ตื้อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จำพรรษาที่นั่น 10 พรรษา พุทธศักราช 2432 ท่านได้ฟังธรรมจากท่านเทวธรรมีเมา แล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสก็ขอมอบตัวเป็นศิษย์ ได้ทำการยติกรรมใหม่ในคณะธรรมยุต ที่อุโบสถวัดศรีทองหรือวัดศรีอุบลรัตนาราม มีพระครูทาโชติปาโลเป็นพระอุปัชฌาย์ ระหว่างปีพุทธศักราช 2459 ถึง 64 ท่านพำนักจำพรรษาที่ถ้ำจำปาตำบลหนองสูงอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ได้จำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์มั่นด้วย วันหนึ่งหลวงปู่เสานั่งอยู่ในที่สงัดองค์เดียว ท่านพิจารณาถึงอริยสัจได้รู้เห็นตามความเป็นจริงนั้น และในวันนั้นท่านก็ตัดเสียซึ่งความสงสัยได้อย่างเด็ดขาด จวนจะถึงการปวารณาออกพรรษาท่านก็ทราบชัดถึงความเป็นจริงทุกประการ จึงได้บอกกับพระอาจารย์มั่นบอกว่า เราได้เลิกการปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว และเราก็ได้เห็นธรรมดาตามความเป็นจริงแล้ว พระอาจารย์มั่นได้ยินอย่างนั้นก็เกิดปิติเป็นอย่างมาก แล้วก็ทราบทางวาระจิตว่า หลวงปู่เสาพบวิมุตติธรรมแน่แล้วในอัตภาพนี้ หลวงปู่เสาละสังขารเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ประกอบพร้อมด้วยความมีสติอันไพบูลย์ด้วยอิริยาบถ ก้มกราบพระประธานในพระอุโบสถวัดมหาอมาตยาราม นครจำปาสักประเทศลาว เมื่อวันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2484 แรม 8 ค่ำเดือน 3 ปีมะเมีย สิริอายุได้ 82 ปี บวชอยู่ 62 พรรษาครับ จากหลวงปู่เสาก็ลงมาหาหลวงปู่ชอบกันหน่อย เพราะว่า เท่าที่สดับจับฟังมาเกี่ยวกับเรื่องผีๆหรือว่าวิญญาณทั้งหลาย ไม่ว่าจะดุร้ายขนาดไหน ถ้าผีเจอพระผีก็มักจะอาละวาดไม่ค่อยออก หรือถ้าหลบลี้หนีหน้าไปได้ก็จะรีบไปไกลลิบเลยเชียว ทั้งนี้ก็เพราะว่าผีกลัวอำนาจของพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ที่พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอำนาจบารมีพระรัตนตรัยคุ้มครองอยู่ นอกจากนี้แล้วพระพุทธมนต์ก็ดีพุทธาคมก็ดีเป็นที่เชื่อถือได้ว่าบรรดาภูตผีปีศาจนี่เกรงกลัวเป็นอย่างยิ่ง ไม่เคยปรากฏว่าผีร้ายตนไหนบังอาจดื้อดึงหานสู้ได้ พระภิกษุผู้ฝึกจิตกรรมฐานมาแล้วเป็นอย่างดีมีพลังจิตกล้าแข็งมั่นคง จนสามารถใช้จิตตานุภาพได้ดังประสงค์ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้หลุดพ้นจากอำนาจแห่งโทสะจนหมดสิ้น ไม่มีความคิดประทุษร้ายเบียดเบียนต่อสรรพสัตว์ใดๆอีกต่อไป ท่านจึงไม่เคยทำร้ายโต้ตอบแก่วิญญาณมิจฉาทิฏฐิ ที่บังอาจล่วงเกินให้ได้รับทุกข์เพิ่มพูนขึ้นแม้แต่น้อย ผีบางรายกล้ามาตอแยวุ่นวายกับพระโดยที่หารู้ไม่ว่าการกระทำของตัวเป็นการสร้างบาปเพิ่มเวรให้แก่ตัวเองให้หนักหนาสาหัสเข้าไปอีก พระภิกษุผู้ภาคเพียรปฏิบัติธรรมเพื่อหลุดพ้นกองทุกข์ เป็นผู้มีจิตใจองอาจแกล้วกล้าไม่ประหวั่นพรั่นกลัวแม้กระทั่งความตาย สถานที่อันเหมาะสมสำหรับการบำเพ็ญเพียรภาวนาของท่านก็คือป่าเขาลำเนาไพรอันสงบสงัด ในห้วงเวลาที่ท่านมานะพยายามที่จะตัด วัฏฏะแห่งกิเลสอย่างอุกฤษนั้นก็มักจะเผชิญกับสิ่งเร้นลับที่มีอยู่ในโลก ซึ่งบุคคลธรรมดาสามัญไม่อาจจะสัมผัสรู้ได้การเผชิญภาวะเหนือโลก ได้กลายเป็นอุบายธรรมก่อให้เกิดความเบื่อหน่าย ต่อสังสารวัฏที่สัตว์โลกทั้งหลายกำลังตะเกียกตะกายกันอยู่เป็นพลวัน เรื่องเร้นลับเรื่องหนึ่งในโลกนี้ ที่คนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่ง มักจะสงสัยก็คือเรื่องผีหรือว่าวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว ข้อสงสัยอันดับแรกก็คือผีมีจริงหรือไม่ แม้ว่าจะมีผู้รู้ยืนยันว่ามีจริงแต่ก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอยู่ดีทั้งนี้ก็เพราะไม่เห็นด้วยตา พิสูจน์ไม่ได้ด้วยหลักวิชาทางวิทยาศาสตร์ให้เห็นเป็นรูปธรรม แต่ขนาดเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็พากันกลัวผีโดยทั่วหน้า เรื่องผีที่น่าสังเวชซึ่งจะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ เป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ชอบฐานสโม และพระภิกษุศิษย์ของท่านอีกสองรูปได้เผชิญกลางป่าเขา เมื่อคราวที่หลวงปู่จาริกธุดงค์ข้ามแดนไปยังประเทศพม่า หลวงปู่ชอบเมื่อครั้งที่สังขารร่างกายยังฉกรรจ์ ท่านมุ่งหน้าทำความเพียรด้วยความองอาจกล้าหาญ ตามปกติแล้ว ท่านมีจริตนิสัยชอบธุดงค์ดั้นด้นไปเพียงรูปเดียว ดงดอยและแดนป่าที่ห่างไกลความพลุกพล่านคือสถานที่อันรื่นรมของท่าน แต่สำหรับการจาริกธุดงค์อยู่ในแผ่นดินพม่าคราวนั้น มีพระภิกษุลูกศิษย์ซึ่งมุ่งมั่นในสายปฏิบัติเดียวกันกับท่านขอติดตามไปด้วย หลวงปู่ท่านก็เมตตาอนุญาต บริเวณป่าที่ท่านและลูกศิษย์ทั้งสองแยกย้ายกันแขวนกลด อยู่ในระยะห่างกันพอสมควร ท่านไม่ทราบมาก่อนว่าชาวบ้านที่นั่นก็มีการตายเขานำศพผู้หญิงคนหนึ่งมาฝังไว้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ตายธรรมดา แต่เป็นหญิงมีครรภ์และถึงแก่ความตายไปพร้อมกับลูกในท้องขณะกำลังจะคลอด แต่คลอดตามปกติไม่ได้ก็สิ้นใจตายด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสที่เขาเรียกว่าตายทั้งกลม ผีผู้หญิงตายทั้งกลมคนนี้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์มีชีวิต เห็นทีจะแก่กล้าในกามราคะเอาเรื่องทีเดียวเพราะเมื่อตายไปแล้ว เหลือแต่วิญญาณกิเลสตัวนี้ก็ยังรุนแรงนักถึงขั้นมัวเมาไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่สามารถจะแยกแยะสิ่งผิดสิ่งถูกสิ่งใดควรไม่ควร กล้าบังอาจเข้ามารบกวนหลวงปู่ถึงในสมาธิ เมื่อถึงเวลากลางคืน หลวงปู่ชอบเข้าที่เจริญสมาธิภาวนา ผีตนนี้ก็ได้เข้ามาในวิถีจิตของท่านแสดงเล่ห์กลมารยาแห่งราคะตัณหา ยั่วยวนเชิญชวนหลวงปู่อย่างไม่อับอาย ท่านแผ่เมตตาให้ก็ไม่ยอมรับยังดื้อดึงจะเข้ามาทำตามจิตปรารถนาของมันท่าเดียว แต่ผีตายทั้งกลมก็ล่วงละเมิดทำอะไรหลวงปู่ไม่ได้ เพราะอำนาจจิตของท่านมีอานุภาพแรงกล้า แม้กระนั้นหญิงตายทั้งกลมคนนี้ก็ใช่จะยอมรามือ ยังมารบกวนวุ่นวายกับท่านหลายครั้งและบางครั้งก็สำแดงกิริยารุนแรงถึงขั้นจะเข้ามาข่มขืนท่านเสียให้ได้ หลวงปู่ชอบจึงสอบถามว่ามีความเป็นมาอย่างไร ผีก็เล่าถวายให้ฟังไม่ปิดบังโกหก เธอเล่าว่าเป็นหญิงชาวบ้าน เมื่อตั้งครรภ์ใกล้คลอดสามีได้ทอดทิ้งไปมีหญิงใหม่ ปล่อยให้เธออุ้มท้องแก่คนเดียวเมื่อเจ็บครรภ์จะคลอดลูกไม่มีใครอยู่ช่วยเหลือ ประกอบกับคลอดตามปกติไม่ได้จึงถึงแก่ความตายเพียงเดียวดายอยู่ในกระท่อม เรื่องนี้ภายหลังหลวงปู่ได้ไปสอบถามชาวบ้านก็ได้เนื้อความตรงกันกับที่ผีเล่าทุกประการ เมื่อผีหญิงร่านราคะไม่อาจจะล่วงละเมิดทำบัตรสีกับหลวงปู่ชอบได้ ก็จำต้องถอยห่างหายไป แต่แทนที่มันจะเลิกราความบ้าตัณหาเพียงแค่นั้นกลับไปกวนพระหนุ่มศิษย์ของท่านซึ่งกำลังจำวัดนอนหลับอยู่ในกลด ถึงกับร้องตะโกนโวยวายจนท่านได้ยินชัดเจนทัดถ้อยชัดคำ บอกว่าก็โยมเป็นผู้หญิงอาตมาเป็นพระจะให้ทำแบบฆราวาสได้ยังไงไม่เอารีบออกไปนะเดี๋ยวตกนรกยิ่งกรรมหนักกว่านี้เขาอีก ท่านอาจารย์ช่วยด้วยมีผู้หญิงกำลังจะข่มขืนผม รีบมาช่วยผมด้วยครับอาจารย์เร็ว หลวงปู่ชอบเวลานั้นออกจากที่ภาวนาแล้วได้ยินเสียงพระร้องให้ช่วยเสียงขมก็รีบไปที่กลดพระรูปที่ว่านี้แล้วก็ปลุกให้ตื่น สอบถามได้ความว่า ผีหญิงตายทั้งกลมท้องโยรายเดียวกันเนี่ยมาอาละวาดในฝัน จะข่มขืนท่านให้ได้บอกเท่าไหร่ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง จะเล่นลูกบ้าหน้ามืดเพียงท่าเดียวก็เลยต้องร้องเรียกท่านอาจารย์ให้ช่วยเป็นพลวัน กระทั่งท่านมาปลุกถึงได้หายไป หลวงปู่ชอบและศิษย์ของท่านก็คิดว่าผีบ้าหน้ามืดตามัวรายนี้ คงจะรบกวนแค่ครั้งเดียวก็น่าจะเลิกราไป ที่ไหนได้พอถึงคืนต่อมาพระอีกรูปกำลังจำวัดพักผ่อนก็เจอผีผู้หญิงตายท้องกลมตนเนี้ยมารังควาน ในลักษณะเดิมอีกต้องร้องเรียกหลวงปู่ให้ช่วยเหมือนกัน เหตุการณ์ตอนที่ผีหญิงตายทั้งกลมมาวุ่นวายกับหลวงปู่ชอบในคราวนั้น พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน ได้เขียนไว้ในหนังสือปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต มีข้อความว่า ผู้เขียนคือพระอาจารย์มหาบัว เรียนถามว่าที่ว่าผู้หญิงมาทำท่าไม่ดีไม่งามนั้นเขาทำอย่างไร ท่านก็ตอบแบบคนโมโหผียังไม่หายว่าจะอธิบายให้ฟังอย่างเปิดเผยหรือเกยหาดยังไงอีกล่ะเพียงฟังกันเท่าที่เล่ามานี่ก็อยากจะเอาหัวมดดินอยู่แล้วจะให้พูดชัดยิ่งกว่าแบบนั้นนะผมพูดไม่ได้หรอก เพราะเราไม่ใช่ผีตัวหน้าด้านตนนั้นที่จะพูดจนไม่รู้จักคำควรไม่ควรนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าข่มขืนนี่จะให้พูดยังไงอีกอะผีทุกคนฟังก็ต้องเข้าใจกันอย่างชัดเจนไม่มีทางสงสัย หลวงตาท่านก็ถามอีกว่าส่วนท่านทั้งสองรูปจะไม่ทราบด้วยสมาธิภาวนาบ้างเหรอ ผีจึงไปกวนท่านในเวลาหลับนอน ซึ่งไม่ต้องการความสุขใดยิ่งไปกว่าการนอนหลับสนิทในเวลานั้น หลวงปู่ชอบท่านก็บอกว่าก็ท่านไม่ได้บอกว่าท่านทราบหรือไม่ทราบเห็นแต่ท่านตะโกนลั่นตอนกลางคืนดึกๆจนเราทนอยู่ไม่ได้ก็ต้องรีบไปปลุกเวลาตื่นขึ้นมาถามได้ความว่าผีมามันจะปล้ำข่มขืนเรื่องก็เท่านั้น หลวงตามหาบัวก็ถามว่าท่านอาจารย์พักอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ หลวงปู่ชอบตอบว่าพักอยู่หลายเดือน แต่เหตุที่ได้ไปจากที่นั่นก็เนื่องจากท่านสองรูปนี่ไม่ชอบอยู่ บอกว่าทนผีมากวนจะเอาตัวไป ทนไม่ไหวก็เลยจำต้องพาท่านหนีไป หลวงตามหาบัวก็บอกว่าก็ผีที่รบกวนท่านนั้นไม่นับเข้าในจำพวกเปรตที่ควรจะได้รับส่วนบุญบ้างเหรอ ทำไมเวลาแผ่ส่วนกุศลให้จึงไม่ยินดีรับ หลวงปู่ชอบตอบว่าจะเป็นจำพวกไหนผมก็ไม่ทราบได้ แต่มันจะทำแบบบ้าๆของมันท่าเดียวโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไอ้ผมน่าสงสารพระสองรูปที่อายุยังหนุ่มแน่นอยู่ แต่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีมีความมุ่งมั่นในธรรมอย่างยิ่งท่านจะอยู่ไม่สุขเพราะไอ้เรื่องนี้มารบกวนท่าน ตอนกลางคืนท่านก็มีอาการไม่สู้ดี คิดทุกข์คิดยากทั้งสองรูปในเวลานอนหลับก็กลัวผีตัวนั้นจะไปทำลายอย่างที่เคยเป็นมาท่านไม่อยากอยู่ที่นั่นก็เลยพากันหนีไป ครับนี่คือผีหญิงตายทั้งกลมมารบกวนรังควาน หลวงปู่ชอบฐานสโมและพระสองรูปซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่าน ซึ่งจะว่าไปแล้วผีตัวนี้น่าสังเวชอย่างที่สุดไม่เคยพบเคยเห็นว่ามีผีตัวไหนราคะจริตแรงกล้าบ้าดีเดือดถึงป่านนี้ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าสมณะผู้ครองเพศพรหมจรรย์กำลังมาปฏิบัติธรรมการที่วิญญาณหรือผีทุรนทุรายถึงกับมีเจตนาแรงกล้าจะทำให้พระภิกษุศีลวิบัตินั้นเป็นโทษร้ายแรงมาก หมดวาระของการเป็นสัมภเวสีเป็นวิญญาณทุกข์ทรมานนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าภพชาติต่อไป จะได้รับผลแห่งกรรมคือการกระทำของตัวด้วยความทุกข์ทรมานเป็นทวีคูณสักแค่ไหน อันที่จริงจิตตานุภาพของหลวงปู่ชอบเวลานั้นมีพลังแรงกล้าเกินพอที่จะขับไล่ผีหญิงตายทั้งกลมนะให้หนีกระเจิงไปไม่ยาก แต่ที่ท่านไม่ทำก็เห็นที่จะเนื่องจากไม่ปรารถนาจะทำร้ายเบียดเบียนวิญญาณโง่เขลาซึ่งงมงายอยู่ในกรรมเลวของตัวเป็นสำคัญ แม้ว่าผีตัวร้ายจะไม่สำนึกในเมตตาธรรมที่ท่านแผ่ให้ก็ตาม ความกรุณาปราณีซึ่งท่านมีให้ก็ยังไม่มีประมาณเหมือนเช่นเดิมครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับมีเรื่องเล่าชาวบ้านจะเล่าให้ฟังสักเรื่องว่าประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนี่มีผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง มีสามีคราวเดียวกัน2 คนเลย ที่หมู่บ้านของคุณนิพาที่เล่าเรื่องตะกี้เนี่ย มีก็ไปได้ยังไงไม่ว่าใครเขาก็สงสัยกันทั้งนั้น มีแล้วก็อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันอีกด้วยนะแล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง เด็กชายคนนี้สงสัยมากว่าที่ตัวเองมีพ่อถึง2 คนเขาไปโรงเรียนแล้วก็ไปถามเพื่อนๆว่ามีพ่อกันกี่คนน่ะเพื่อนก็บอกคนเดียว เขาถามภารโรงลุงครับลุงมีพ่อกี่คนภารโรงก็บอกมีคนเดียว การที่เขามีพ่อ2 คนนี่ก็เลยทำให้เพื่อนๆล้อ เขาก็ถามว่าทำไมต้องล้อด้วยเพื่อนๆก็หัวเราะกันสนุกครึกครื้นกัน เด็กคนนี้ชื่อเด็กชายสองนี่แม่เขาตั้งเอง แม่เป็นแม่ค้าไปขายของที่ตลาด พ่อคนหนึ่งเป็นช่างก่อสร้างบ้านเรือนอีกคนหนึ่งทำสวน ทั้งสองชายนี่ก็มีขัดแย้งกันบ้างแต่ฝ่ายหญิงคุมอยู่ พูดถึงรูปร่างหน้าตาของผู้หญิงก็ไม่ได้สวยงามมีเสน่ห์อะไรมากถ้าเป็นคนเดี๋ยวนี้ก็ต้องพูดกันว่าหน้าตาบ้านๆแต่งเนื้อแต่งตัวก็บ้านๆ คือก็เหมือนชาวบ้านเขานั่นแหละผิวพรรณก็ธรรมดาธรรมดา แต่แล้วเสน่ห์ของหล่อนอยู่ตรงไหนกันที่ก็ไม่รู้ต้องไปถามสองชายนะเขาคงจะบอกได้ คนที่เป็นช่างเนี่ยอายุ40คนเป็นชาวสวนอายุ34ส่วนผู้หญิงคนเก่งเนี่ยอายุ35ปี เด็กชายสองเกิดมาขณะที่เขามีพ่อสองคนอยู่ในบ้านเขาก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อตัวจริงเขาก็ไม่ได้ไปตรวจเลือดกันอย่างที่พวกดาราสมัยนี้ชอบทำกันเวลาขัดแย้งอะไรกันขึ้นมาสักอย่าง สองชายนั้นก็ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างยอมรับว่าเด็กชายที่น่าสงสารนั้นเป็นลูกของตัว ไม่เลย พวกเขาหาว่าเป็นลูกของอีกคนหนึ่งเด็กน้อยก็เลยไม่ได้รับความรักจากคนเป็นพ่อ สองพ่อของเขามักจะดุว่าเขกหัวบ้างเวลาลับหลังแม่ แม่ของเขารักเขาก็จริงแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าออกไปทำมาหากินตั้งแต่เช้ามืด เขาอายุเกือบจะ10 ขวบแล้วในตอนนั้น ก็เป็นเด็กไม่ร่าเริงอะไรหรอกเงียบๆชอบอยู่คนเดียวนั่งหลบๆไม่ค่อยเล่นกับเพื่อน ถ้าวันไหนอยู่บ้านไม่ได้ไปเรียนเขาก็ชอบปีนป่ายขึ้นต้นไม้เขาชอบขึ้นต้นไม้มาก มีคนถามเขาว่าขึ้นไปทำไมเขาบอกว่าขึ้นไปดูอะไรต่ออะไรอยู่ที่สูงๆเขาเห็นสิ่งต่างๆได้กว้างไกล ก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละที่ทำให้เขาชอบที่สูงๆก็เพราะว่าเขาชอบที่สูงนี่แหละวันหนึ่งเขาก็เลยตกลงมาแล้วก็คอหักตายใต้ต้นไม้ข้างบ้านเขาเป็นต้นก้ามปู ต้นใหญ่พอสมควร ก้ามปูนี่กิ่งก้านมันไม่เหนียว แต่กิ่งไม่ได้หักนะที่เขาตกลงมาเข้าใจกันว่าเขาคงจะดูอะไรเพลินจนเผลอตัวม้อยหลับไปหรือพลั้งพลาดตกลงมา คนร้องไห้โฮโฮก็คือแม่ของเขา ส่วนพ่อของเขาแต่ละคนก็ทำหน้าพิกลพิกลในงานศพ น่าสงสารเด็กแต่ยังไงก็ตามเขาก็ไปสบายแล้ว แม่ของเขาหลังจากเสียลูกชายไปก็หมดอาลัยตายอยากไม่ไปค้าขาย หยุดอยู่บ้านต่อมาก็กลายเป็นคนอารมณ์เสียเกรี้ยวกราดกับผัวจนผัวเข้าหน้าไม่ติดอะ หล่อนโทษว่าที่ลูกตายก็เพราะพวกเขาทั้งสองคนไม่ช่วยกันดูแล คือวันเกิดเหตุเนี่ยผัวช่างเนี่ยไปสร้างบ้านอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งคนทำสวนก็มัวไปอยู่ที่ในสวนส่วนเด็กอยู่บ้าน คนเขาว่าเหตุมันเกิดก็เพราะถึงคราวของเด็ก เด็กตายแล้วแต่แม่เห็นลูกเป็นประจำมาเรื่อยมาให้เห็นแวบแวบกลางวันบ้างกลางคืนบ้าง แล้วก็มาหลอกพ่อสองคนของเขาด้วยจนสองคนหวาดกลัวพากันไปหาพระมาห้อยคอคนละองค์สององค์ อยู่มาวันหนึ่งช่างสร้างบ้านทำงานอีท่าไหนไม่รู้ พลัดตกลงมาจากหลังคาบ้านตบลงมาร้องเสียงหลงได้คำเดียวอีตอนหล่นละลิ้ว ผลที่ออกมาก็คือตายครับ พวกคนงานที่ทำงานอยู่ด้วยกันบอกว่าเขามักจะตกใจร้องอะไรแปลกๆอยู่บ่อยๆหลังจากที่ลูกเขาตาย เมียเขาก็ว่าจริงผัวร้องอะไรเหมือนกับหวาดกลัว เหลือผัวอีกคนเดียวในบ้านนั้น แม่ก็เริ่มออกไปขายของอีกครั้ง ก็อยู่กับผัวทำสวนไปอารมณ์ก็ยังไม่ปกติเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อยู่ดีๆลมก็ขึ้นพรวดออกมาอย่างนั้นจนผัวคนทำสวนต้องออกจากบ้านเพื่อรอให้หล่อนสงบลงแล้วค่อยกลับเข้าไป วันเวลาผ่านไปเป็นปี ผัวทำสวนก็เกิดป่วย ก่อนป่วยมันมีสาเหตุอยู่บ้างคือเขาตกใจอะไรบางอย่างที่ข้างสวนตอนใกล้จะมืดค่ำเขาเห็นนกสีดำๆตัวใหญ่มหึมาปากแหลมอย่างนกกระยางยืนโงกเงกโงนเงนอยู่ ทีแรกเขาไม่ได้กลัวเข้าไปจะเอาด้ามเสียมตีมัน แต่พอมันอ้าปากตามมันก็แดงโร่ขึ้นมาเท่านั้นเองเขาหันกลับ วิ่งล้มลุกคลุกคลานกลับบ้านพอไปถึงบ้านล้มโครมแล้วป่วยลุกไม่ขึ้นเลย เขานอนป่วยอยู่นาน6 เดือนเขาก็จะมองเห็นแต่สิ่งน่ากลัวต่างๆเป็นช่วงช่วง ที่เขาร้องออกมานั้นเพราะว่าเขาเห็นเด็กที่ตายไปแล้วนะมาหาเขา เขาเล่าว่าเด็กนะชอบมาเหยียบย่ำเดินไปมาบนตัวของเขาบางทีกระทืบท้องเขาจนเขาเจ็บร้องโอยโอย พอเช้ามืดวันหนึ่งเขาก็สิ้นลม ก่อนตายนี้เขาผอมมากเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเมียของเขาไม่เคยอยู่พยาบาลเขาเลยไปขายของทุกวัน เขานอนอยู่คนเดียวบนบ้านนั้นร้องโวกเวกบ้างกลดาบ้างขับไล่คมคูบ้าง ไม่มีใครรู้ว่าเขาส่งเสียงต่างๆนั้นกับใคร แต่ถึงอย่างไรเสียเขาก็ตายไปแล้วที่บ้านก็เลยเหลือแต่ผู้หญิงคนนั้นคนเดียว ใครๆก็พากันพูดว่าอีกไม่นานก็คงจะมีผัวใหม่ แต่ก็ไม่เห็นมี แล้วราวสักปีหนึ่งต่อมาหล่อนก็หยุดขายของบ่อยๆไปหาหมอไปตรวจตรวจไปตรวจมาหมอก็พบว่าหล่อนเป็นมะเร็งที่ปากมดลูก มันเป็นระยะสุดท้ายที่ไม่มีทางรักษาเสียด้วย พอรู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้าย เธอก็ไม่ไปหาหมออีกแต่กินยาสมุนไพรบ้าง ยาที่ใครว่าอะไรดีก็กินอย่างนั้นอยู่ได้ปีกว่าก็ตาย น่ากลัวมากคืนที่หล่อนตายหมาหอนกันโหยหวน เพื่อนบ้านเห็นผีมากันผัวสองคนที่ตายไปแล้วมารับดวงวิญญาณของเมีย เด็กชายที่ตกต้นไม้ตายก็มาด้วย นั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆครับที่ชาวบ้านเขาพูดกัน เรื่องเล่าชาวบ้านครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมจากอาจารย์ยอดและอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรครับพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ